สวัสดีครับแฟนคลับ ZyoBooks ท่านนะครับ วันนี้ขอแชร์เคสจริงของการปรับแต่งฮะ Risk Reward เพื่อให้ Expectancy เป็นบวกของอดีตนักเทรดที่ผลงานไม่เติบโตมาหลายปีนะฮะ คนนั้นคือผมเองนะ คลิปนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก เรียกว่าเป็นการต่อยอดแล้วกันนะ ขยายความจากที่ผมเคยทำคลิปที่ ได้เอากรณีศึกคำแนะนำข้อสังเกตและคำแนะนำของคุณยูมินะที่บอกว่าถ้าคุณเทรดแล้วเนี่ย คุณสามารถทำตามระบบได้ดีแล้วทำตามระบบอย่างเคร่งครัด แต่พอร์ตไม่โตเนี่ย แล้วก็ไม่ขาดทุนด้วยเนี่ย ไม่ขาดทุนหนักนะ คือพอร์ตยังทรงๆอยู่แต่มันไม่โตเลยนะ เขาให้เขาแนะนำให้เราไปปรับแก้ไปตรวจสอบดูว่าระบบคุณอะทำยังไงให้ได้ positive expectancy นะ ซึ่งผมมองว่าประเด็นนี้น่าสนใจมากและผมเจอตัวเองนะ ก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมามาขยายความว่าเออเนี่ย ถ้าคุณเป็นนักเทรดที่อยู่ในวังวนเนี้ย ซึ่งผมมั่นใจว่ามีจำนวนมากนะที่อยู่ในเนี่ยในทางทางตันเนี่ย อยู่ในเรียกว่าตกอยู่ในร่องเนี่ยแล้วก็ไปไหนต่อไม่ได้นะ คือเทรดมีระบบเทรดที่ดีแล้วนะฮะทำตามระบบที่ดีแล้ว แต่พอร์ตไม่โตเลยเนี่ย เป็นเพราะอะไรครับนะผมเองเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าปีนี้มีเรียกอ่าพอร์ตเนี่ยผมเติบโตดีมากนะ ตอนเนี้ยที่ผมที่ผมทำผมยกขึ้นมาเนี่ยพอร์ตพอร์ตผมอยู่ที่อ่าสี่สามเปอร์เซ็นต์ฮะบวกนะ เทียบกับเซ็ตเนี่ยลบสิบสองนะฮะ นี่เป็นเป็นอ่าอ่าหลักฐานยืนยันว่าเออเนี่ย ผมทำตามวิธีเนี่ยแล้วแล้วมัน work นะ ต้องบอกว่าเนี่ยนี่เป็นผมผมเปิดบัญชีหลายพอร์ตนะ มีทั้งพอร์ตที่ trend following อะเทรดตามเทรนแล้วก็พอร์ต swing trade นะ พบว่านะ พอร์ตที่ swing trade ผม ซึ่งผมเน้นหุ้นไทยนะ ผมไม่รอดเลย ไม่รอดแล้วก็พอร์ตไม่โตแล้วก็มี drawdown ครับ drawdown อยู่ที่ประมาณสักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์หรอกมัน ห้าเปอร์เซ็นต์มานี่นะ แตกต่างจากพอร์ตที่ผม trend following เนี่ย พอร์ตพุ่งเลยนะฮะ ซึ่งชนะตลาดชัดเจนครับ เพราะว่าเซ็ตลบสิบสองนะ แต่ผมบวก สี่สิบสาม เลย อะไรทำให้ผมมีผลงานที่โดดเด่นขนาดนี้นะ โดดเด่นใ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 นของผมนี่นะ กับคนอื่นผมไม่เทียบนะว่าผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะ เหตุผลเพราะว่าผมเลือกสินทรัพย์ที่ให้ reward กับ risk เนี่ยโตมากครับนะฮะ คือ swing trade ที่ผมเทรดหุ้นไทยนะ มันจะมี win rate ต่ำครับ Risk Reward ก็ต่ำครับทำให้ได้ negative expectancy เนี่ยนี่เป็นสิ่งที่ผมว่าหลายคนเจอนะ คือว่าขยันเทรดแต่ว่าพอร์ตก็ไม่โตว่ะทำตามแผนได้ดีนะ ตัดขาดทุนก็ดีอ่า position size ก็ดี แต่ว่าทำไมไม่โต เพราะว่าประเด็นคือว่า ปัญหาสำคัญคือว่าถ้าคุณเลือกเทรดแค่หุ้นไทยนะคุณคุณไปไหนไม่ได้หรอก คุณน่าจะจมอยู่ น่าจะจมอยู่ในเรียกว่าวังวนของการเนี่ย กำไรขาดทุนและพอร์ตก็แฟลตครับ พอร์ตพอร์ตไปออกข้างนะไม่โตนะ ที่ผมได้ดีที่ผมได้พอร์ต โตขนาดนี้เพราะว่าผมไปเลือก ดี อาร์ ครับ ถือว่าเป็นเป็นความฟลุกก็ได้นะคือ ดี อาร์ ที่ผมเข้าอะครับมัน เป็น ดี อาร์ ฮ่องกงฮะซึ่งตลาดฮ่องกงมันพุ่งมากช่วงที่ผ่านมานะเนี่ยตั้งแต่น่าจะว่าสัก ปลายปลายปีที่แล้วนะมันพุ่งแรงเลย แล้วผมก็ได้อานิสงส์จากมันเพราะว่าผมซื้อเยอะ แล้วผมก็ กระจุกอยู่กับกลุ่มฮ่องกงครับ โดยเฉพาะเสี่ยวมี่นะผมกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนี่ทำให้ พอร์ตผมโตอย่างมากครับ เคล็ดลับสำคัญโดยสรุปคือว่า ต้องเลือกสินทรัพย์ ที่ให้ Risk Reward สูงครับ ซึ่งมันต้องมีธีม ธีมที่ demand เข้าครับตลาดชอบครับ แข็งแกร่งมากนั่นคือ ดี อาร์ ฮ่องกงครับอันนี้ผมพิสูจน์ชัดแล้วว่าถ้าคุณอยากจะเทรดแล้วก็ให้ ให้ได้ Risk Reward ที่ดีนะคือไอ้ตัว Win Rate เนี่ย อาจไม่ต้องสูงก็ได้ครับเพราะว่าถ้าคุณ คือการเลือกหุ้นคุณคุณก็ต้องมีการกระจายใช่ไหมถ้ากระจายเยอะโอกาสที่คุณจะ มี win rate ที่คุณจะได้หุ้นผู้ชนะ ที่เป็นสัดส่วนก็น้อยลงแต่ว่าแต่ถึงกระนั้นเนี่ย แม้ win rate ต่ำ แต่ถ้าคุณได้ reward โตมากๆนะ reward โตระดับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คุณ position size ในในหุ้นตัวนั้นอะโตนะ พอร์ตคุณพุ่งครับ curve คุณพุ่งวันนี้ฮะ นี่ฮะนี่เป็น key สำคัญนะ ต้องเลือกครับ เลือกสินทรัพย์ที่เป็นเทรนด์จริงๆเลือกสินทรัพย์ที่มันเป็นธีม โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยที่ผมได้คือฮ่องกงนะ และล่าสุดเนี่ยสังเกตเห็นว่า ดี อาร์ ของยุโรปเนี่ย ก็มาเว้ยเริ่มกลับตัวแล้วพุ่งได้ดีนะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยของ ของของของญี่ปุ่นนะก็มาเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณ ถ้าคุณยังคงเทรดแค่หุ้นไทยนะคุณมีปัญหาครับ พอร์ตคุณจะเป็นเงี้ยจะแฟลตเงี้ยออกข้างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสจะโนเนียครับกับเซ็ตนะ แต่ถ้าคุณเลือกคุณเปลี่ยน เลือกสินทรัพย์ที่มันมีโมเมนตัมสูงๆนะเป็นเงี้ย มันคล้ายกับว่า คุณต้องกล้ากระโจนออกจากบ่อครับถ้าคุณพบว่าบ่อที่คุณอยู่มันไม่มีมันไม่มีอาหารนะครับคุณต้องกล้ากระโจนนะแล้วก็ที่สำคัญคือว่า ตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันมันไม่ได้มีแค่หุ้นไทยนะ มันมีทั้ง ดี อาร์ มีทั้ง ดี อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ที่สำคัญนะครับโบรกเกอร์ไทยอย่างนี้ ล้ำหน้านะ อย่างดามนะ ดี ไอ เอ็ม อี นะเขาก็มี ให้เราเปิดพอร์ต เทรดหุ้นอเมริกาได้อย่างง่ายๆซึ่ง หุ้นอเมริกาที่เขา list มานะทั้งกระดานนะครับมันโอ้โห เนี่ย คุณต้องกล้ากระโจนจากบ่อที่คุณอยู่ถ้าคุณพบว่าบ่อที่คุณอยู่มันไม่ไม่มีอาหารอ่ะมันอดอยากครับนะ ต้องกล้ากระโจนออกไปแล้วก็ โลกออนไลน์มันมันง่ายครับ โบรกเกอร์พายเนี่ยก็มีนะฮะมี หุ้นของฮ่องกงให้เทรดเช่นกันนะเนี่ยเพราะว่า พยายามที่จะกระจาย หรือว่าเอาเงินไปลงในในตลาดที่มันมีโมเมนตัมสูงนะ ที่มันมีมันเป็นขาขึ้นสวยๆอ่ะ ช่วยได้ครับช่วยได้ อย่าพยายามสู้ในตลาดที่มัน มันไม่มีอาหารอ่ะนะฮะ นี่คือขีดสำคัญนะตอนแรกผมก็เคยทำคอนเทนต์บอกว่าเนี่ยอย่าเพิ่งกระโจนไปตลาดต่างประเทศเลยเพราะว่าถ้าคุณเทรดหุ้นไทยไม่ได้กำไรเนี่ย ไปต่างประเทศก็คงลำบากแต่จริงๆไม่ใช่ผมก็จะผิดนะ คนที่ฉลาดนะครับเขาจะเอาเงินไปเข้าใน ในตลาดที่ได้เงินง่ายครับนี่คือคนฉลาดจริงๆนะมีแต่คนโง่ผมนะที่พยายามสู้ในตลาดที่ตัวเองสู้ไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับถ้าคุณอยากให้ ถ้าคุณพบว่าพอร์ตคุณอะไม่เติบโตนะบางทีอะครับ key สำคัญเนี่ย โอเคละมันอยู่ที่ว่า expectancy คุณเป็นลบ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ expectancy คุณเป็นลบคือตลาดนั้นอะ ให้ risk reward ที่ ไม่คุ้ม คุณต้องย้ายตลาด ไปเทรดในตลาดที่ให้ risk reward ที่คุ้ม โอเคไหม get ไหม ดังนั้นลองครับลองอย่าเพิ่งถอดใจครับแต่ลองเปลี่ยนตลาดดู ลองเลือกสินทรัพย์ที่มันมีโมเมนตัมสูงดูนะผมมั่นใจว่า คุณจะ break out ครับ break out ของการเป็นนักเทรดที่กำไรไม่โตเนี่ยพุ่งได้เหมือนผมทำนะฮะพอพอได้ไอเดียเนาะ แต่ถึงนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งหมดใจหุ้นไทยนะผมมองว่า ผมเองก็คงยังคงแหย่ครับซื้อหุ้นไทยไปเรื่อยครับไม่จะมีโดนโดนตบตลอดแหละครับโดนตบโดนตีมือทุกครั้งแหละแต่ผม ใช้หลักการที่ว่าผมเสียไม่มากครับ ผมแหย่ไปก่อนแหย่ไปเรื่อยครับเพื่อดูว่าตลาดเป็นยังไงนะ ผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยมันมีโอกาสที่จะ กลับตัวแล้วก็เป็นขาขึ้นที่สวยฮะ จะ ระยะกลางระยะยาวก็ไม่รู้ครับแต่ว่าผมเชื่อว่ามันต้องมีครับ เหมือนพี่มาร์คบอกว่านะไม่ได้ก็ตามที่คนทั้งตลาดบอกว่า break out ไม่ work แล้วตอนนั้นแหละ break out จะเริ่ม work เช่นกันครับ เมื่อใดก็ตามที่คนทั้งตลาดเนี่ยบ้านเรานะ มองว่าตลาดหุ้นไทยมันแย่มันห่วยไม่มีอนาคตมันอะไรครับ มันจะเป็นขาขึ้นที่สวยคุณยังไม่ต้องจับจังหวะแล้วเข้าในช่วงนั้นครับ อย่าให้รอการยืนยันในแบบที่เป็นข่าวครึกโครมนะ ถ้าคุณเข้า เมื่อรอที่ตลาดยืนยันอาจจะสายเกินไปก็ได้นะครับนี่เป็นไอเดียที่อยากจะแชร์ให้คุณได้ฟังนะครับตอนนี้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ